โอ้ยก็เฮ็ดกับลูกอะไรก็ทากกระเทือยวานเอาปีนี้บ่ได้เข่าตายปีนี้ได้เข่าเศร้าสองสอบสิพอกินบ่เนี่ยบ่พ่อเลยบ่พ่อบ่พ่อกินเนาะเขาเศร้าสองสอบโดยแล้อสิพอกินเนาะบ่พ่อลูกกับสิ่งแต่แม่วันหนึ่งเป็นหาต่างงานก็มาแต่บัดลูกกับกำลังกินได้เนี่โดยใส่ แตเหตุเดียดเลยก็คิดร้ายเลยสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้เราก็มาหาทางสาวใหญ่อีกแล้วพนะี่น้องกัยเนาะอยู่ที่แถวบ้านดงน้อยเนะี่ยพี่น้องกัยเนาะทางบ่าวบอยก็ได้เข้ามากับบ่าวราพาเพิร์นวันนี้เนาะกะ ผินพามาพี่น้องเลยเนาะกะได้มาถ่ายน้ำพินแหไนะเนาะพินเป็นคนที่หาเคิอะไรพี่น้องเนาะกะอยู่ที่ฮอดเทือนฮอดซานบ้านสาวใหญ่อะไรพี่น้องเลยเนาะแต่มื้อนี้กะสีพาพอ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยเนาะกะบบสักษาเสียเวลาพี่น้องเลยเนาะกับไปดูทางสาวใหญ่เลยเนาะหรือว่าพี่น้องอยู่ในประเทศกับต่างประเทศกันยินดีตอนรับเขาสูซ่อง เบาบอยสานิล <el> เนาะพ่อแม่พี่น้องมันนี่กะเบาบอยกะมหาเปัดใจสาวใหญ่อีกแล้้วพพ่่่ออแมีนงเนาะสาวใหญ่รุ่นนี้กะถือว่าใหญ่เติบอยู <S <S <an> ่พ <el> <g arden> ี่น้องเลยเนาะกับ <el> ส <S an> ิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนุ่งกันเฮาก็บ่จักสื่อจักเสียงเพิ่นดอกพี่น้องเลยเนาะจักสื่อจักเสียงเลี้ยงน้ําเพิ่นเพราะว่ามันนี่กะได้มีโอกาสเข้ามหาทางเรือนชานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะมันนี่กะหฮอเทือนฮอดชานพันแล้วกับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนุ่กันเลยเนาะทั้งสาว แม่ห่างหรือแม่หมานี่แหละพี่น้องเอ้เนาะผันเปิดใจเนาะหาคู่นี่แหละพี่น้องเอ้เนาะเอากระสีพาพ่อแม่พี่น้องไปให้เบิ่งไปชมนมกันเลยกับผันเลยเนาะกับบริษัทเซเวล่าโดยพ่อแม่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมนมกันเลยโดยพี่น้องอเนาทางแรกเอาก็มาหาทางสาวใหญ่ผันเนาะเอาก็ะบุคย์ขามาชักเถื่อเป็นทางแรกเนาะเพื่อนชานนมัแป้นเพป็นพี่น้องไอ้เนาะสาวแม่ห่างแม่หมาพี่น้องเอ้เนาะ เงินเยืยนคนใบคนใดเงินเยือนคนอดสบายดีด้วยสบายดีสามสิบปลายกว่าปีละสามสิบปลายกว่าปีและเงินราสามสิบปลายเ่มันคือเซียวเนาะเนาะจานบ่อยเนาะแม่งการที่ว่านี่คืน,นคืนนะฮะบนงานเ้อ เราที่มานั่งอยู <h <h er ่หุบลน่สิว่าถ้าเรต้องเลี hmm ้ยงนาจะเลี h <h ้ยงมันก็สามปีต่อปเียแต่ปัวยังอยู่เนาะด้วยแต่ปัวยนั่นอยู่ช้านนในกระพันเห็ดไฮเดรกี้ผัวบอลมอนต้นยังนะต้นกระท่อบปะโอไม่ไม่ว่าต้นกระท่อบต้นใบเปือกเดือ อยู่กันแค่คนก่อนในนี้หน่อลูกอะไม่สี่คนลูกไปข้างในเบิร์ตล่ะลูกชายไปรุ่นเขาก็ไปห<อ>้าหลิ้นห้าหัวโอ้โหชายจะคนลูกชายสามมันยิ่งคนหนึ่งอ๋อโอ้ผมยิ่งคนนี่ป่ะที่ว่านอกได้เนี่บอกะได้ที่ได้หน่อยหยางไปกำมูลเดกปีก่อนนะอ่ะสิบสองสิบสามบอะฮะ สิบสี่ปียังได้ข้าโองเรียนอยู่บะเว้ยอยู่อันม,มสาม,ม,มอืออมสามสี่ปีมสามอ่อคุณหน่อยเราก็ลังเป็นสา,าวหน่อยก็ถึักพีนึ่งกำเป็นสานกกนวหน่อยข,อข้าดนะีหนึ่งครอบครัวหรือข้าพสาวรักครอบครัวเนี่ยเราก็ได้อ่า,นนห,าห,หน้าเมันเห็นให้เห็นหน้าใ็่ โอ้ยกะเห็ดกับลูกอะไรก,กระท่ากระทือหวานเอา,เอาปีนี่บ่ไร่เขาตายปีนี่ได้เขาเศร้าซองสอบสิพอคิดว่าเนี่ยบ่พ่อเลยบ่พ่อบ่พ่อกินเนาร้าเศร้าซองสอบโดยแล้วสิพ่อกินเนาะบ่พ่อลูกกรสี่เห็นแม่ันหนึ่งเป็นหาปากหาอมาแตนะ่บัตรลูกกับกำลังกินเนี่ยนีโดยใส่ซะ ก่เคลื่อนย้ายอะไรเนะโอ้โนี่แหละพี่น้องไว้บอลููก่อนออเศ่้าหรือ่อเพื่อนเพื่อน็ดีก็คือเราเป็นเออม่ม่เนาะใหม่ใหม่ติดย่อความสภาพแล้วมือแหลก,กแบบแต่ผมมีไพ่เนี่ย้วกับพี่น้องไวผมมีไพ่คืออออยากมาขบมาหาอยากมาขี้งมาใหมเลยอยากมามาเล่นมือจับเขาบอก ซื้อแล้วว่าข<ม>้าว<ม>กระสิตีว่าข้าวถุงขยาดนี้แหละหลาอย่างคัะคือสิบโมมีพายแบบว่าเอ่ออยากมาลำป่าหรือว่าอยากมาเป็นภาระาน้ำอะไรแบ่นี้<ม><ม>เพราะว่าลูกก็ตั้งสี่สี่คนนึ่งน,นะสี่ก็แมนดูแต่ว่าเขากันใหญ่นะพครับเข้ากันใหญ่เนี่ยแต่ว่าบพราะว่าในมีปู่แบบว่าฉางครอบครัว ยังบ่มีจนยังอ่ะบ่กันมีผู้ไปทำการทำงานด้วยเนาะบ่มีเขาโอเค่นวดหัวคนบ่ออกเบิแล้วพอเสียปีกายนี่ก็ออกเบิรอ๋อเหลือแต่น้องสาวละโดยเหลือแต่น้องบ่แม่นลาแท้พู้นี้นะผู้ที่สามโอ้ผู้ลากับผู้ชายอยู่ป .4 อ่ะอยู่ห้ากับสิบปีมอลาโดยโดยโอ้ไอ้ผู้หญิงนี่ผู้ที่สามโดย นั่ว er ่าเป็นนนหญิงกุลาบเแม่นเนาะมุกิซามูุลาเรกุไซกุไซยู่อสี่อสี่อสงอยู่มาสามเยเพื่อนกบบบมีมการ่มีเท่นั่นที่ไปแบบนี้แล้เนาะพากับพากระจาตาไย ผู้อบเบิดแเลยผพี่หดตั้งแต่ผัวเก่าใช่ไผัวนี่ชาเนี่ยมันก็เริ่มผู้เลยนี่ผู้แล้วนี่จะมันตีฮักตอนใดนี่ตีฮักตคนโตทำเลยมันก็ผู้มันก็ดอกนั่นเจ้าก็เปิดใจบ้านอยากให้คนคุยเปิด ใจยังมีคนคุยทั้งเพื่อนและเพื่อนเพื่อนใจดีแต่ว่าสันหาว่าที่นี่แบบคนมาจิงใจน้ำเพื่อนต่อผูบาไทยบ้านในโมงนี่เพื่อนเพื่อนเห็นเท่าถูกหยากนอกพายสีมาอยากดูแลไหมบอโดยคนในบ้านแห่งเต๊ะเนาะเขาแห่งบ้าแล้วคนในบ้านจะครองนะนอก้องลูกกาไม่นึกแบนี้แันกับวายา มาเป็นสระเพิ่นเนาะแต่ว่า้องแม่มีของเจ้าบ่เอือนี่แม่นมีแต่เฮงน่ะบ่้องแม่ฮักก็มีปีเพิ่นสิเสียและปีกายนี่โอ้องม่มันมีแเอ่ได้ใช้น้ําบ้น้ําเมืองเพิ่นอยู่ของน้ํา่บ่ลําบากเนาะดีได้ไปเฮายังมีองน้ําองน้ําใช้แม่น้ําก็มีใช้อยู่น้ําก็เป็นน้ําอันบ่ขุดเอาเองเนาะแม่ เป็นบ่อแล้วก็ได้ปุ่มได้ปุ่มลงบ่ได้เบิดบ่กุ้มเบิดปีตลอดกุ้มโยน้ำนกินโยู์หัดก็ใช่โยู์หัดกินอยู่นี่แล้วไ่ได้ซื้อได้บ่มีเงินซื้ออเากินน้ำซะบ่อหนะแม่มันบ้านเราคอยกินน้ำได้ออกินน้ำบ่อมันบ่ได้ใกล้ห้องน้องห้องน้าก็บ่แถวนี่บ่อและหันอยู่ลุ่มพีห้องน้ำมัน มันยัน้องนะแมบว่ายันไกกันมั้มนไม่กัไกลมันกับอะไรเข้มมาได้อันนั้นแหละวะทำรดากรงามเลยลรงดูฮะจำเราดูนาจ้างมาแล้วหนะกใส่ค่ะซิมกันยานันน่น้องเอ้ยนี่มันมากินน้ำแบบน้ำปอบานด้ยห้อยเนาะมันจะเป็นน้ำคำเรือเนาะ นโอ้เคยมัน้ำทนได้ก็ใส่น้ำธรรมดาได้น้ำทำได้มันมีบุญได้จางที่กินเด้แมนแมนเป็นน้ำน้ำบ่อน้ำเป็นน้ำสางอะไรเนาะคุดเองบ่หรือว่าจ๊ะโอ้คุดแล้วก็เอาทอลงบ่อกินน้ำข่อยบ่เากินบ่กอาแซ่ยหรือไง บมื่อี้แ่บกว่าหน้าแบบพั้งคนใดแซ่บมันหอมในบางบอทมันหอมสีส้มๆนะเนี่ยมาจังว่าแซ่บหรือเปล่าน้ำคั่มก็จะผสมหน่อยนึงก็กินเยอะกากินดยเนี่ยมื่อก่อนอยู่บ้านก็กินน้ำคั่ม่างเง้ยแมนเม่กี้นี่เออกินน้ำสางน้ำบ่อมาหนี่อยพี่น้องไว้บ้านเท่าน่ะพอสมัยกูมือนี่แบบมีโครงงานน้าดื่มก็เลยแบบปรกูมีเงินหน่อยก็กินน้ำกมงน้ำงาไม่ไปมันเปลี่ยนไป เอบ่มีแล้ก็กินน้ําบ่อน้ําสางไปคือเก่าหั่นละอือเฮาก็เคยกินมาคือกันนั่นะนาบ่วบ่ควายแม่นโอเคเนาะแม่นวางแต่หน้าันี้นวาความจริงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตัวเฮาเองกผ่านจุดนั้นมาคือกัน่นะเรามาเจอเอื้อตัวนี้ก็ยังยังอยู่ในจุดนั้นคือกันเออยังอยู่ในจุด ปัจจุบันนะนั่นอยู่ในอดีตอดีตปัจจุบันนี่มันบวแวนเวบุญยโทรสารหมไม่ในโทรสารจำใช้บริการโทรศัพท์แต่ว่าแบบว่าก็หนุ่มๆ่นเดี๋ยวล่าสุดนี่มีทั้งอายอายคนเล่าอะไรได้ขึ้นอยจากมาเล่นมายามมาโอ้โทรศัพท์เราแต่ว่าย้อนยิ่งเที่ะเอาไว้โทรออกโทรเข้าอย่างเดียวอันนี้

หลักเก่าด้กดปุ่มโทรออกโทรเข่าได้พี่น้องเลยแต่ถ่ายรูปบ่ได้่มหลอกของดูปป่หลอกว่าบ่เป็นสักพี่น้องเฮียยมตะกี้น่ะเคยใส่แบบนี้อยู่แบบปุ่นปบดอกกับสิกดดอกจันอะไรกับพวกรียกว่าสิกดปุ่มโทรรุ่นน็เกียนะวะโดยเบอร์งานสิกุดอ่ะเบอร์จะจะปุหลอกทุจะใส่หลักเก่าปะถ้าก็เห็ุบ่ค่อยเป็นก็ไดน้ๆ เขาบอกว่าคนหลอกนั่นนี่นี่นั่นนี่นี่โอ้ยยังหลอกบไยังคนหลอกบ่ได้อยู่ฮัลโหลโอเคโอ้ยนั่นแหละวนี่เหรอเนซิมลักเก่ากว่าเนอะไหมสิโกนเบอร์เพิ่อนก่อนพี่น้องเลยมือในบัวพาดแหละมือีนสำหรับผู้บ่าวเด้ออยากโทรมาเล่นมาคุยกับเพื่อนแจกเบอร์เลยปะแจกเบอร์เลยแหละ โอ้ยอันนี้เบอร์ตั้งโต๊ะได้เอื่อยเมืนบอป่ศูนย์สามศูนย์พี่น้องเลยนี่เด้นี่นี่เบอร์ลาวนี่จดเอาไว้ดูพ่อแล้วใหญ่บิ่งน้ำไหมไม่ได้พี่น้องมาเป็นเบอร์ตั้งโต๊ะอ๋อสะดงก็ได้เลยจากแคปเอาศูนย์สามศูนย์ใายเบิองอย่าเ้าง บาได้ห่วงดอกอแกงจะให้เอื้อเปนนีคู่ชีบิดเป็นคูผม,มักสอยสะอาดสาวยงานะเพิ่เบิ่งสุตายุณ่ก่อนมันบ่โฟกัสกันไหน<อ>างดัรรสสัมโฟกัสใน,นที่โทรศัพท์มันโฟกัสโทรศัพท์มันโฟกัสหน้าคนมันนะพ่อพอ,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 อเออยวลาศูนย์สามศูน สี่เก้าหกฮะสามหนึ่งาสานนะมาโดนแล้วบอกเอยเบิร์นฮะก็สายนี่นะยังพอเดือนพอพอได้โทรเรนะาบเราบ่มีโทรศัพท์ยัราไ่ได้ถือบ่ได้ถือไอย่าละอาย้รเบิร์นโทรศัพท์เราเลยันพอได้โทร<อ>ไปหัดปนี้เน,ะนาะพอได้ว่ามีหมู่คู่โทรมาอืมกขันว่าจีสืดสามแสนห เป็นหมามาจากปีก็เหมือนกันนะอโยนะบอเป็นหม่ยมาเลยถ้าก็เป็นหมายปีไกเนี่ยอออือเป็นหปีหนึ่งอโยเจ้าสี่สิบปลายเน,ยนยเา,าเนเนเนะเจ้ว่าวเนาะสี่สิบสามสี่สิบสามปีอือสี่สิบสามปีสี่สิบสามปี อันนี้ประตูนี่ปิดเปิดเป็ไดรเลยน่ากลัวดึงออกดึงเข่าประตูก็แบบประตูสมัยโบราณเป็นตัวอะไยโบราณโตได้เว้ยพระกัจจานี่จักปีและเลยโอ้าวปลายปเลยซื้อไม่ใช่หรือตั้งแต่ใส่เนี่ยเพราะในเปลี่ยนจักเถื่อนปะมันมีเงินเปลี่ยนมันมีเงินเปลี่ยนเมื่อยปะตั้งแต่ลูกยัง ลูกยังบม่ได้เกิดยังบม่ได้เกิดเคยเอากระเพรอ่งเจ้าก,ก็ยังเปลี่ยนอยู่บ่หรือว่ายังได้ผ้าใหม่บ่เปลี่ยนยักได้แคแล้วผ้าใหม่กับผมมีเนาะนบผมีมงเงินซื้อโอ้หอยู่ถาพอได้หายได้กินแต่ได้กับลูกกับเต้าเด็กๆ,ๆกน่อนอๆเนาะก็ยังบอกพ่อกินอีกข่าว้าวสอบกระชิบเลยดเขาวานเนาะเนาะนาเจ้าเองบ่นาเขาเอง หน้ากบลบายหน้าเจ็ดแปดไห่กบแม่มปั้นไห่แล้วโทรเดิมมีงัวมีควายเลี้ยงอยู่ปะงัวนะโดยไม่งัวช่องโตเป็นลูกปล่อยไปละเบิดในเฮือนในซานเดี๋ยวเราดูงัวช่องโตช่องโตเป็นลูกชสองโต,ว,งตวแม่ลูก,<ม>อลกพอได้ให้มันคิด้ใส่ตารางเฮือนหน่ยเนาะ <laughs> พอได้มีงวน้ำมูกันกันมู thả มกับม <must be S 2> ีบ่มีเนาะอืมอรอไปแล้วไอ้มันมีแต่เป็นกับที่อาศัยแต่ว่ามันลูกใหญ่เนี่ยเขาก็ไปห้างยุนาคมาเนี่ยแล้วเขาสิเขาได้ดีดได้ดีก็ดีเขาสิได้แบบคุ้มเจือแล้วก็ดึงพอดึงแม่ดึงแม่ฮะและอืมจะได้แต่ว่าซอยแบ่งเบาแม่มาเลยนะออกมาพอบ่อยู่ก็บที่ได้ แต่ตรงดาวเหนอือกับน้องนออืออันนี้ก็ถ้าเกิดผู้ใดเขาเบิ่งมาส้มเดินพี่น้องเด้อเนาะหนองก็คือค<อ>ือว่าเอ่อแบบผู้จักทั้งเอื้อยผุ้มมาเพิ่นอ่ะอแะไรเบอร์เขาก็ขึ้นในอะไรพี่น้องก็ในหน้าจออะไรที่โชว์ไปลงได้นีนแ่แเลยสามารถโทรมาเพิ่นได้แต่พู้ว่าเบอร์ตั้งโต้เนี่มันมันใสห,นหรือฮักอยู่บักโมโหอันนั้นบม่เคยเจอโทรไปต่างประเทศ บอกเคยโทรแต่ว่าโทรมาแต่เล่าเนี่ยบอใส่โทรกดเบอร์โทรได้เลยแต่ว่าโทรมาจากต่างประเทศมันต้องได้ใส่รหัสรหัสขาประเทศรหัสประเทศนั้นประเทศนี่ต้องได้ใส่ติใส่รหัสประเทศล่านะต้องกดบวกหน่อยเครื่องไม้บวกแปดห้าหกแปดห้าหกเลยนะสิตามโดยเบอร์สิตามโดยเบอร์โทรเราเนี่ย หรือว่าอยากมาหาเป็นมาบที่ไปบ่ฮหอดจอดบทึงรั่วไปบทุ่งก็ติดต่อมา,าเล่าก็ได้ม่ต้องเลยมาหาหรือว่าให้ใสอยู่ใสนะับเป็นสื่อให้หรือว่าเป็นสะพานรักสะพานบุญก็ได้กานสะพานบุญก็ได้อยากสวยเลือพันก็ได้เนะแม่ถ้าเกิดว่าอยากสวยเรือเล่าหนิเนาะอยากสวยแบ่ง เบาพระละแล้วนี่แหละพี่นเอาเงินเนื้เงินสันก็ได้คือกันตากระจงกระจาดก็มัดผูกน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยมันผูกมันทั้งมันแน่นมันกูเหมือนทั้งบันทั้งเนยโดยมัดผูกเอ้ยนี่นั่นเลยลายพระละปีเลยดิแต่คนจะชิวห่อนเมื่อดเนาะมันจะลดมันยามหนาวลมเหยเขาจิวจิวบนมันขาดโดยแต่วเพื่อนบาได้หัวบ่กเหงื่อได้หัวบ่เพื่อนก็หัวเพื่อนก็ยังหัวอยู่โดย พนตกนะกะเอากระซ้ามาหาตรงทั้งนั้นทั้งนี้เงินทั้งนี้นี่ได้กั้นห้องได้ขันห้องอยู่ปะบ่บ่ได้โลงเลยโลงเลยอือนขันอยางจะเป็นผ้าเป็นยังธรรมดาหรือว่าเป็นตู้มีมีผ้ามียังเลยมีตู้เสื้อผ้ายุ่มีโต๊ะอันหนึ่งอ๋อแบบขันห้องนะนะสมุดนี่ได้ลูกสาวนี่กำลังเป็นสาวเลยก็นอนน้ำกันอยู่ในนี้ปะนอนน้ำแม่เลยเพอาะลูกสาวยังนอนกับเพื่ออยู่ เป็นกันยังน้อยได้ยังโมมีความหักความยางโมยังบนได้จักด้ยยังมีโทรศัพท์ใช้หรือบปล่ลูกสาวลูกสาวนะบมไม่โอ้บมม่มีเนาะเป็นยังยังบมมีผู้มหักผู้มยังน่ะมันเป็นวัยน้อยด้วยนะ44โมโมสามมันก็ลัจะขึ้นครับอันนี้โมเมนตว่าออกไปเหนื่อยมันก็ลัจะขึ้นอยู่ครับอ่าคนแน่ เป็นอยู่กับบุคคลเนี่ยเมนเม่ว่ญญานบ่อยเมนบางคนมหนึ่งมสอ,องเนี่ยผู้ที่ว่าเขามีท่านะาในี่นะนนนเลยก็มีโทรารศสอบทรศรพทับเลยขอดูหยานหมู่เดียวกันนะ<อ>แต่งงานเลยผู้หนึ่งวานชื่นนั่นเด <No. S 2> อกับลูกเอยเกิดปีเดียวเ oh. ขามาคอเมื่อ,อเฮือนคอเมื่องอะไรได้เ oh. ขาผัดมีโทรศรพชัหลิ่นกดแค่ก้นไหลเนาะโดยโดย<ม><ม>เห็นกันคุยกันเนาะโดยคือลูกคอยผัดบ่มียังบ่มีสิบสามสิบสี่ปีเนี่ะแต่งงานเลยแม่ เขาออกงเฮียนแล้วเปล่าเขาในแบบก็ได้เฮียนนี่โอ้โหเดียวแต่ลูกผลเป็นคนเฮียนโดยโดยแบบว่าปีเดียวกันโดนแตเขามีก็โตแน่ลูกแบบว่าเขามีซีนมีนาวยแต่โตใหญ่กว่าเราครับในอันี้อ่าแบบว่าเขาอุดมสมบูรณ์กว่ากันในหนามันก็เลยเห็นคนนี้โตใหญ่อันนี้ก็บทตีดอกพี่น้องเรื่องของมือนมันเรื่องของธรรมชาติมันบอกว่าไป็ลไรดอกเขากำลัลูกช้าอยู่คับนี <laughs> <laughs> มาจันปอยแมนว่า,าอะไรกอ็ตัวนี้ <m int> มันแกเรื่อ <c> ง <oughs> อ่าตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังได้กับเป็นกำลังใจให้ทหั้งหมดทุกมาแมนชิลสู้นะทีเราออกมาเปิดใจเนี่ยกับบก็ยังมีอ่าผู้น้ำก็พัวแหละพี่น้องเอ้ยเราอย่างนี้พูมาซอย หิดซอยหาซอยสั่งอะไรวลาคนกับกับแมนอยู่ดอกว่าเอ่อเป็นยังจังบ่อยู่น้าลูกน้าเต้ากรอยู่อยู่ๆแต่ว่ามันจะอยู่มันกับโบมีรายได้เนี่ยที่น้องมันก็จะมีแบบโบมาปลาเห็ดปลาสร้างปลาหาอะไรอย่างนี้สลับปุยย้ายู่น้าลูกกัแมนยูดอกโดนท่านว่าคลองแบบนี้ท่านโบทึ่งกับไผรมันกับโบหุยแมนไพ่บยู่ในจุดนี้มันกับโบหุมันต้องเจอพี่ชางแน่ฮะ แบบนู้นห <า S 1> ้เบิรแบบคือห้าเบิร์นั้นนี่มันกน็แต่เรื่องจริงลึกๆกลกกับไปนะครับบะหูน้ำล่าวอะเราต้องเจอพิชางเน่แต่ละมือแต่ละวนันชีวิตของเรานะต้องผ่านพิชางเน่กันเจอเรื่องแบบเหน่มีความลุกก็ได้น,น,นดั่นแหละเนาะแต่ที่ว่าถ้าเราดวงดีโชคดีบังการดีไปนะพีนน่น้องในนั้นแต่บุญวาสนาใครมันในนี้ก็ได้คือเปิดออกเลยบุญนำคำแต่งพี่น้องเอ้มีกันทุกคน อืมกออารบ่มียังเพิ่มเติมมีหน่อยเนาะมีแต่พอความเห็นอกเห็นใจเนาะนมแมนเอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีใจบุญแล้กการนมน้อยนุมใหญ่เนาะโดยเออสายเปสายจั่วแล้วกาสำหรับอสิเป็นนมลาวและนุมไทยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับบรรดาหน,น,นุ่มใหญ่เนาะดับนมลาวนุมไทยต่างประเทศกัน ได้เนาะเนี่ยระดับป้าว่าส่สนซักบรรดาป้าป,าปา่าแหละนี่แหละคือทาว่าพุยรุ่นนี้จีบรุ่นนี้ผมมีคำว่าพิษวังพี่น้องเลยเนาะผมมีคำว่าพิษวังผมมีคำว่าเสียอกเสียใจเนาะมีแต่สิส้สมวังิเนี่ยบอเลยเพื่อเจ้ากับอันนี้ถามตรงๆ,ๆเดิเพื่อทูมาเจ้ากับพ่อ พ่อเนี่ยเราพ่อบอกว่าอจะมีขูดซีบีพี่ผอมมาแล้วจีบมีจีบม,มีเนาะคันว่าพันเอาไปชมรมอาบาวังไทยนี่เอาไปอยู่นะ้ำเจ้าจะไปอยู่น้ำพันวะไปแล้วคันคันแบบมียังไหวให้ลูกคอยคอยไปก่อออน๋ลุ่มกลางลูกคอยมาเห็นไหวคอยไป<อ> เอ้ง่ายซะแบบลูกบ่นลำบากเนาะโอยแบบลูกถ้าเอาแต่ตัวคนไปลูกคนก็ลำบากก็คือเก่าเม่นจะเข้าสิกินยังอยู่ยังเนาะนดนยบดแฮงแฮงเต๊กแล้วบาดนี้พ่อกับบุ้มีแม่ก็ชิบุมีอีกเนาะโดนอกอเม่ยขก็เก่านะนว่พอได้เงินทนเงินที่นะพอได้อยู่เนาะอืนแต่ว่าบ้านเจ้านี่าเจ้าส่วนมากก็จะปลูกยางกับปลูกมัน ก็บาได้ปล hmm. ุกน้ำเขาเหมืนบ่พวกนี้บ่มีน้ำเขาเหม่อนบ่มีบ่มีสวนมีไห้เลยบ่มีเท่าเออเรื่องผู้บอกผู้บ่าวนี่ก็เรื่องคู่ชีวิตนี่ก็ได้เขาบ่ได้ก็บ่เขาด้องเนาะเอน้อแต่ว่าแตคือหลักๆักเป็นการอยากได้อย่างนี้แหละพท่นเออก็สื้ได้ผู้พาเหตุพาหาพาสั่งกันเลยผู้มาเลี้ยงลูกซอยล่ะก็คือ สารนี่ตำเองบ่อสารโดยตำก็เสียวเามาแต่ใส่พื้นนี่พื้นอะผู้ปเอาอยู่ชุยหามาบ่ใช่หลดมาใส่เลยจับก็เว่าเลยมัไกลๆแถวบ้านของเขาหามาเลยแต่กิดวเอาไกลเลยไปเอาอยู่คนโดคนมววหามาแมนเขาได้ผู้จักมัดได้ผล จะพูถามหนึ่งอะไรถามหนึ่งอะที่คน้นช่องคนอะไรอยู่บ้านนะจันก็อยู่้ันกบอนนั<อ>น,นจำพรบนตะขอไปงานวันนี้นะวะคุณบอลจะไปนะไปบ้านนั้นเกืือเขากาดเกลือเขากาดฟังข้ขามไปพุ่นนะ โอเคพี่นอเอไงฮก็สิได้ตกที่เนาะขบขบเอฟซีเบอรสกุสคที่เอามมาสมนน้งดกาสู้เป็นกำลังใจทั้งกนที่เก่าเนาะก็ให้ได้เจอผู้รับผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาแลลวกันาวลัีแมนมีเนื้อขู่ในช่วงถือว่าเอ่อเขาเรียกว่าไหว้หวนะว่ายถังหือว่าว่าให่่ลุกใหญ่เนาะ เาหากับสี่สิปลายนะพี爸爸่น้องยังเป็นัเขาก็ไดแบบนว่านแตเขื่งคนจับเขิ่งคนมันต้องห้าสิบเนาะอันนี้ห้ากสี่สิปลายสามพี่น้องเลยแล้วเราก็ยังแบบยังยังมีความหักอยู่นะฮยังอยากได้ผัวชำน้อยอยู่บ่าำน้อยบาเนาะ้พันตังเนาะสำน้อว่าได้ผัวสำน้อยก็เสียเอาเนาะ เขากุ่มเขามาเห็ดมาสั่งบสมน้อยกัเมนก็ม่นจเอนกันแน่นรเขากุ่มเขากุ่มเท่าก<ม>ืรบเ,เนี่เลยรุ่น้องหนะว่ารุ่นน้องกับเราได้ว่าดอกน้อยกันน้อยอย่าี <c oughs> โอเคพี่น้องเยน,น้องครับภากมียังเพิ่มเติมยพี่น้องเน,นยบุญขอบุณเนาะเศรษฐกิสู้คนเนาะแต่ทั้งการบอยภาษีต่อตรงไหนกั เดืนกันบ่ายเด้อคือกันนาแล้วเนาะก็จะได้ลาลงไปเนาะเอาเงินให้เราไปซื้อเงินมาเติมเงินมาเท่าหาผู้บ่าวหาเงินไถ่ลาแล้ว่นกันเนี่แน่นมันพอบ้านคนมาบอกมันถึกชายไผ่เด้ต้าจีฮ้อนเอาพันบุบีบุปขืนไห้ไม่ได้ไห้พันบักเลยบักอะไรก็ลงเตานี่งซุ้มเตา โอยนี่เขาก็ไผ่นะฮะเอาเลอะเออนี่รับได้ชื่อหมอกผีเกือบเองนู่นอะพี่น yeah ้องเลยเนาะทางบ่าวบอยก็สิขอจบคลิปลงน้องพ่อแม่พี่น้องกับคลิปนี้กับสิบ่มียังลายถ้าว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากช่วยเหลือทางเพิ่นกับติดต่อมาได้เนาะทางช่องบ่าวบอยหรือว่าเบ่าลาพอเพิ่นก็ได้เนาะแล้วคงใดกับใดคือกันพี่น้องเลยเนาะโดยสบายดีเด้อเลย บวันแรกพี่น้องเือนครูว่าเพฝนกะรู้ตรงปงตรงเป่งว่ากะใครฝนเบิ่งโลกน้าต่างก่อนฝนช่วยพี่น้องเลยว่าดองเห็นพุ่นพี่พี่น้องเือนไปเพฟฝนกะน้อยเนาะอ่ะคลิปนี้กับสิบ่มียังลายพ่อแม่พี่น้องทางไอจีกันเลยนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้กะคลิปนี้กับสิบ่มียังลายทางบ๊อบบอกับสิขอจบคลิปลงเนาะพ่อแม่พี่น้องกะไทยจีท่านใดอยากช่วยเหลือ ต,ติดตอ่อมาได้เลยว่าอยากได้คนเป็นครูปเป็นทีก่ก็ติดตอ่อมาได้คือเส้นกันน้องพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ยิดีเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ่องบาบอยในเด้อพ่อแม่พี่น้องให้เป็นกำลังใจให้บอยเนาะคลิปนี้ก็ขอจะคลิปลงเพียงเลยกับคำว่าสวัสดีและสบ,บายดีโดย